สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านโชคดีมากครับท่านที่ได้เหรียญนี้มาครับ ผมไม่นึกไม่ฝันเลยครับว่าจะหาเจอได้ง่ายๆแบบนี้ครับทั้งๆที่หามาแทบตายครับท่านกว่าจะเจอครับ หามาไม่รู้กี่ปีแล้วครับท่านเนี่ย เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่เจ็ดครับท่าน สำหรับผมนะครับท่านเป็นแค่เหรียญที่เจ็ดเองนะครับเนี่ยเพิ่งได้มาครับทั้งๆที่ผมหามาเจ็ดแปดปีแล้วครับท่าน ผมไม่นึกเลยว่าจะหาเจอครับหรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเจอเยอะอยู่แต่ผมไม่คิดว่าจะเก็บครับท่านเพิ่งมา คิดอยากจะเก็บจริงๆจังก็ประมาณสัก เจ็ดปีหกปีเจ็ดปีประมาณนี้แหละครับท่านเพราะผมเข้าวงการมาแปดปีแล้วครับตอนนั้น เห็นมั่งเก็บมั่งไม่เก็บมั่งอะไรสารพัดที่จะทำไปครับแต่ตอนนี้เอาจริงๆจังกลับไม่มีที่จะให้เก็บแล้วครับท่าน มันมีอยู่สามประเด็นครับหนึ่ง ที่ผมอยากเก็บหอมออมริบนี่คือหนึ่งคือเป็นการออมอีกอย่างหนึ่งของผมครับสองเป็นความสุขทางใจครับที่ผมได้เก็บสะสมเหรียญสามเพื่อหวังเก็งกำไรในวันข้างหน้าครับท่านสามข้อนี้คงจะอยู่ใช่ ใช่ อยู่แล้วนะครับท่านนักสะสมบางท่านครับเขาเก็บเพื่อที่จะเก็งกำไรในวันข้างหน้าล้วนๆเลยครับท่านแต่บางท่านเก็บที่จะอดออมไป วันข้างหน้าที่เราขาดขาดเกินเกินก็จะได้ออกมาใช้ครับท่าน บางท่านก็เป็นความสุขทางใจเช่นผมนั่นแหละครับท่าน ที่จะได้เก็บสะสมนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับว่าเหรียญนี้เป็นแบบไหนครับแล้วก็เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่จะ และอีกอย่างคือเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่าน เพราะว่าในระดับยูนซีแล้วนักสะสมมือสมัครเล่นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับท่านบอกตรงครับมีก็น้อยมากครับน้อยคนมากครับนับได้เลยครับ แม้แต่ผมก็ยังไม่มีครับแต่เห็นในระดับยูนซีผมเห็นทุกพศครับอยู่ที่อาจารย์ผมครับไม่ใช่ตัวที่ผมครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่านจิวเปนนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามประการนะครับท่าน สำหรับปากกานี้ครับ มี มีท่านหนึ่งครับคอมเมนต์เข้ามาว่าน่าจะเอาเหล็กหรือไม้ไม้อะไรก็ได้ครับที่มา ขีดขูดขีดอยู่อย่างนี้ครับท่านปากกานี้มันหมดหมึกหมึกไม่มีแล้วนะครับท่านหมึกไม่มีแล้วครับขีดยังไงก็มีทางเปื้อนแน่นอนครับท่าน ต้องขอบคุณ ท่านนั้นด้วยนะครับท่านที่เตือนผมครับขอบพระคุณมากมากนะครับ สวยงามนะครับบรมรูปของท่านครับมาดูขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยเหรียญนี้ครับที่ได้มาวันนี้ครับ สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับคมชัดจ๋อมากนะครับท่านก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ที่ตามขอบมุมนี้เยอะแยะไปหมดครับท่านแต่ไม่เท่าไหร่ครับ ถึงจะเยอะแยะยังไงมันก็แค่ขอบมุมครับตรงกลางไม่มีนะครับท่านเห็นไหมในขอบเฟืองหรือว่าสลับเรียบนี่ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับประเทศไทยครับ อักษรเบลเนี่ย สี่ตัวนะครับท่านสำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับท่าน ปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านแต่เป็นเหรียญที่ประดิษฐ์น้อยหายากจริงๆครับท่าน ถึงจะไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากก็อย่าหวังว่าจะหาเจอได้ง่ายนะครับสำหรับปีสามห้านี้นะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยและก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สิบสามล้านแปดแสน ห้าพัน เหรียญนะครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับ สิบสามล้านแปดแสนห้าพัน เหรียญนะครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้นะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี ครับตกอยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทครับท่าน จากสองร้อยห้าสิบมาสามร้อยบาทไปแล้วนะครับในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับ ขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วนะครับตกที่เหรียญละหกสิบถึงแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ